ไม่เดียว ไม่แรกสำคัญเสมอครับไม่แรก นี่ครับ ไงอยู่ โล่ไปป่ายมาเดี๋ยวผมไปสั่งให้เพิ่นครับตอนโตแล้วต้องใส่ไป ไปทำมันก็ดินครับใส่ใส่อ่ะ
ในกอข้าง
ก็ดินครับกอข้าง ข้างตก ผมบอกเลยว่าไม่เดียวสองคนพูดละใหม่นะนี่ครับ
ใจเย็น โอ้ย
อ้าว เอามันจะทับกันอย่างเดียว มาก่อนนะมาก่อนไอ้ที่ทับกันมันตัว อ่ะบอกเดียวว่าใหม่เดียวมา
ไอ้เหี้ยนี่เป็นห่าง นี่เป็นห่าง
โดน ฟ้าได้ฟ้าได้ พอว่ามันต่อได้เมื่อกี้ ตายหยวกเลย อยู่ปะ
ดูดูดู
อยู่ว่าเห็นมันจริงๆอ่ะใช่
ตัวหน่อยวะ
อยู่ว่าโดดหน่อยก็วัดบ่โดด ยางเข้ามาข้างในนี่ตีก่อน หน่อยอีนี่ดิ เออมันบ่ทันหน่อยดอกมันทันสูงแต่ว่าหน่อยอีดีตัวละ อ่ะ เมียนทีละเม็ดอยู่บ่เนี่ย หน่อยเดียว
หน่อยวะ
นี่ยังวะ
ไปบ่
โดน สวัสดีครับสวัสดีนะนาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้จะไปศรีสะเกษนะครับ ก็เลยมาตกปลาเจระเม็ดนะ ลองครับผมว่าใหม่เดียวผมว่า มากันตอนลาครับ ประมาณตอนนี้ประมาณหกโมงครับ ตื่นเช้าอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้มาตกหนาว
ห่าง
จะเอาสามตัวนะครับแต่ว่าจะได้บัวตัวนั้นละตัวที่สามนะหนึ่งสองนี่ง่ายอยู่ครับ ปลาบ่ตื่นนะ เฮ้ยบ่เดี๋ยวแนวตักมานำ
โอ้ยอย่าไปยาก
ยกกันเลยบ่ เสียวขันหัก
อย่าไปยากสิไหม
สิบยี่สิบเจ้แต่โอ้อันตรายเดี๋ยวลองครับมึงเลย ผมบอกเลยว่าใหม่เดียวสองคนพูดใหม่นะพี่ฝาก
เนาะ
ใจเย็น
โอ้ย
อ้าว
เหี้ย
เอามันจะทับกันอย่างเดียว มาก่อนนะมาก่อนไอ้ที่ทับกันมันตัว อ่ะโมเดลวัดใหม่เดียวมา
ไอ้เหี้ยนี่เป็นห่าง นี่เป็นห่าง นี่เป็นห่าง
เรียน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 
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้
โมเดลใหม่เดียว ผมนี่ผิดผลาดผม
อุ้ย
ขาดหลุด
ห่าง
อยู่ว่า ไปเปลี่ยนตัวใหม่สิ ในกล่องมันเป็นสิบเอ็ดเนาะ
ไม่ง่ายนึง
เฮ้ย
ง่าย
ห่างวะไปเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนทำไม <laughs> เอามาผิดโตไปบ่เบ็ดใหญ่มา
อีหยังไงเนี่ยน่ะ
ฉันก็บอกเบ็ดใหญ่มาละท่าน
ตกไหม
มันสิบ่ได้มันติ
อืม
ไม่ไหวมันบ่กิน ของผมก็มีดเนาะบัดนี้ โอ้ยสภาพได้อีหลีในถุง คือบ่เนาะสามตัวมันจะบ่ได้บ้านแฮวบ่
ลงได้เอา
ดำน้ำบ่แห้งแล้วผู้ อีขี้ห่างใช่ปะ เข้ากันตีเป็นได้ เอ้าเหี้ยโดน ผู้โดนเลย เอาหลุดอิหยังวะ
ตัวใหญ่
บ่บ่มันก็หลุดวะ เบ็ดบ่มีหงางแต่ว่าหลุด อะไรกันครับนี่ ที่สมมากินหยางแท้ยามใดได้ปลา โดน โอ้ยดีเดี๋ยวความงัดมากครับเดี๋ยวมันมันตื่น บ่เด่นแล้ว เสียเวลาเวลา เสียเวลา บ่ใหญ่ครับตัวนี้บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็บ้าแล้ว เอ้ยยัง ไม่ต้องบ่ได้หยังเลย โอ้ แนวตักบ่ได้มานั่ง เดี๋ยวคันหาชิบหาย เดี๋ยวคันหาชิบหาย ฮะ เดี๋ยวคันหาไปบ่กล้ายกแต่ว่าเคยยกมาแล้วแหมแต่ว่าบ่อยากยก อันตราย
นี่จำให้
คันมันแพงเกินน่ะนะ โอ้โอ้ยพอดีหมด
กูบ่แปลกใจที่เบ็ดกูง้าง
โอ้โหโอ้ยเหี้ยกล้องเป็นหงางคือกัน
กูบ่แปลกใจที่เบ็ดกูง้างกูใส่กระดี่ไก่ชนดีกว่า
เดี๋ยวลองมึง นี่ครับ ไงอยู่ โล่ไปปลายผมมาเดี๋ยวจะไปสั่งให้เบิ่งครับตอนตกแล้วเดี๋ยวใส่ในถุงนี้ก่อน มันอยู่ในป่ากันเนาะ มาตีสวนลมตัวนี้ โอ้ใหญ่
นะ
โอ้ โอ้ มันนี่ใหญ่แห้งโอ้ โอ้ โอ้ใหญ่ไปตัวหานี่ ดึงมาเลย เหี้ย
น้องจะเป็นทำกู
โอ้ย
ไม้ก็แตก
โอ้ย โอ้ย ใหญ่
แม่ก็เล่นกู
เข้าต่อเข้าต่อ เฮ้ยปลายยังคือเป็นแนวหนึ่งวะ ใหญ่โอ้ใหญ่แห้งเป็นเม็ดมาแนวนี้ เข้าต่อเข้าต่อ
เล่น เล่นเล่น
แอมรุดไป อืม
ไม่มาสิ
มาเบิดต่อ มาเบิดต่อ ปวดแขน
โอ้ยผิดหูหน้าที่เนาะ
บอกว่ายังดอกเคยดูดูบ่วะ
เรียบร้อย
รู้เป็นบ่ โอ้ มาเขาตัวนี่นะเขานี่พี่ โอ้ตัวไง โอ้ไงไงตัวหาน มาเดี๋ยวสิรู้มาเขาคอนใหม่ โอ้ มึนแห้ง โอ้ย ไม้แตก ไงแห้ง เจ็บบ่ได้มัน
อีกอย่างหนึ่ง
ค่าของต่อครับโอ้
อ่ะ
โอ้ ขาดเลย เม็ดล่ามนเบิด
มึงแน่ตัวมึงเข้าสามมึง
มั่วทำมาเขาตอนที่ไหนยุ่งมาเขาตัวที
พักพักพักก่อน ไม่แตก
โอ้
มีกูลงน้ำกูได้ดำหาแล้วมึงเด้อ
ดีที่ฟ้าได้ที่ฟ้าได้ กอเบิ้งมันต่อได้เมื่อกี้นะ ตายนี่หวังด้วยเมื่อกี้ อยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
ไฟเหรียญมันมันจริงอ่ะท่าน
ตัวไหนวะ
เออมาโดดหน่อยก็วัดมาโดด ย่างเขามั่งในตีกล่อง หน่อยอีนี่ดิ
ไม่
เออมันบ่ทันหน่อยดอกมันทันสูงแต่ว่าหน่อยอีดีตัวละ อ่ะ เมียนทีละเม็ดอยู่นี่ หน่อยเดียว
ไม่วะ
นี่ยังวะ
เอาไปกูเอา
หนูน่ะ โอ้หลุด
ปดิน
เอาปะนิ่นเลย เอาขึ้นมา
เอาสิ
เอาขึ้นเรือดีละได้เยอะ โอ้หลุดครับหลังจาก
โอ
รออยู่ประมาณสิบ้กว่านาทีครับก็สิการได้
เอาไหมเอาไหมกล่องบ่เห็นกล่องบ่เห็นบ่
หายมาทางนี้ดี เยอะ
เอาบ่เอาเอาไปดินมาทางนึง
เอาไปทานแล้วมึงดิปะดินครับโอ้ใส่ใส่อ่ะ
เอา ข้างในกอข้าง
ปะดินครับกอข้าง เอาข้างตกเอาวะ ใหญ่ใหญ่เอาบะนินนี่ เออเอาไปเรา กิน
มาได้จังไหนวะ
ตอนนั้นหมูหอยไม่ได้ตอนหมูหอยเบิดเลยโอ้จบจัดเลยครับ กว่าสิกัดเตอร์ตัวครับสิบกว่านาทีนะ ไม่ได้กินง่ายๆนะครับปลาเลี้ยงแต่ว่าไม้แหลกสำคัญเสมอครับ วันไหนน้ำไม้แหลกนะครับปลาหมดตื่นไง เม็ดกะ ล่า มาครับมาต่อน้องนี่ครับพ่อใหญ่ว่ามาลองมึงน้องนี่ถ้าเด็กตัวใหญ่แล้ววะน้องที่ผมเทศเหยื่อประจำ
เอาดิ
เอา ไม่เดียว ไม่แรกสำคัญเสมอครับไม่แรก
เฮ้ย ตักคะแนนพี่ไง
เออมาแล้ว
เอาดูด
โอ้ยอย่างวะ
ไม่แรกรู้สึกมือ
ไปตึกเปล่า ล่าไปจากเบ็ด
น่ะ นี่ หลังครับโอ้
เอาเพื่อนในท่านไม่ไปเอากระเด็ด ตีเซ่ตีเซ่ มันคืออะไรตีหลากรู้ไปละ บไดิสิทธิ์หรอครับนี่ มันเหมือนกันยังว่าหมานี่โอ้ โอ้ยเนาะ ใหญ่ครับใหญ่ไปไม้เซา หมาคูนขัด
โคน
ไม้แตก
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you. And don't show Any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
ทีนี้เขาก็
We will fly
จะมานี่แม่
sky.
นี่
We are
มึนครับเลยเดียวนี่มานี่แม่โอ้
ของแม่งยังไงอีกปัน
ชีวิต ลำโทษจัด โอ้เศร้าเมื่อครับตัวเดียว รูปแบบร้ายครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวเดียว โอ้ ยอมใจครับ
อย่างใจหมา
ยอมใจนะครับ ตกมานี่สองชั่วโมงนะครับหมดจะกินง่ายนะครับกินได้ที่แหลกกันละไม่แดกสำคัญเสมอคือเราวานนะครับ
รุดเสมอครับ
โอ้อ่อนแน่ครับวันนี้ มันจะไปซีเกียรติตั้งแต่เช้าๆครับตอนนี้สองโมงกว่านะไปครับเศร้าซะ เออจะได้เป็นที่ผมได้นั่นสองตัวหาครับเมียไปสั่งปลานินนั่นเก้าขีดมันแม่นบอได้หกขีดปะ
เจ็ด
เจ็ดขีด เออเจ็ดขีดปลานินเจ็ดขีดครับเจเนเมตสองตัวหา โอ้ตัวเดียว ได้ไปตกต่ออยู่ซีเกียรติครับ เศร้าฮะ มานี่แหละนี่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 
ว่าไปไทยขอได้ไหม คำว่ามันหมานั่น
นี่มานี่ละนี่โอ้
ปักถุงมันเปียก
ยอมยอมครับ